กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสมาคมผู้ผลิตปุ๋ยและกระทรวงเกษตรเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยเพื่อเกษตรกรปี 2568 ลดราคาสูงสุด 50 บาทต่อกระสอบ ครอบคลุมทุกพืช รวมกว่า 10 ล้านกระสอบ จาก 26 ผู้ประกอบการทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม ถึง 30 กันยายน 2568 หวังช่วยเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต
นะครับวันนี้นะครับก็เป็นการนะครับเปิดตัวโครงการปุ๋ยเคมีเพื่อเกษตรกรนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากสมาคมการค้าปุ๋ยนะครับทั้ง4สมาคมนะครับแล้วก็ จัดนะครับปุ๋ยนะครับโดยเฉพาะก่อนที่เราจะทำโครงการนี้เราได้มีการพูดคุยกับกลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พืชสวนพืชไร่นะครับแล้วก็พืชนานะครับซึ่ง ได้รับทราบมาว่ามีปุ๋ยที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยประมาณ 6-7 ตัวนะครับแล้วก็มีปุ๋ยอื่นๆอีกซึ่งเรารวมมาทั้งหมดเนี่ย70 กว่าสูตรนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ย 10.06 ล้านกระสอบนะครับผมก็จะเป็นการที่ช่วยเหลือนะครับแบ่งเบาภาระนะครับให้แก่พี่น้องเกษตรกรในด้านของการช่วยลดต้นทุนนะครับสำหรับ การผลิตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีพิชัยนะครับนริธพันธ์นะครับท่านก็ได้มีการประชุมหารือนะครับกับทางสสนะครับใน พรรคนะครับเพื่อที่จะกำหนดทิศทางนะครับแล้วก็มีข้อสรุปหนึ่งนะครับอยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรด้วยก็คือในเรื่องของ ปุ๋ยที่ใช้เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใส่เยอะจนเกินไปนะครับมีสูตรนะครับมีลักษณะการใช้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ ติดตามนะครับแล้วก็ใช้ตามเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นการลดต้นทุนให้แก่ภาคเกษตรกรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะเสริมนะครับส่วนวิธีการนะครับในการที่จะเข้าถึงโครงการนี้นะครับทำอย่างไรนะครับปีที่แล้วนะครับก็คือทาง สถาบันเกษตรกรสหกรณ์นะครับส่งคำสั่งซื้อนะครับ ไปยังทางสมาคมหรือทางโรงงานนะครับแล้วก็ต้องไปรับที่โรงงานแต่ปีนี้เนี่ยเราจะเพิ่มช่องทางนะครับก็คือว่าเมื่อท่านส่งคำสั่งซื้อนะครับผ่านทางสมาคมแล้วนะครับท่านสามารถจะเลือกไปรับปุ๋ยเองที่โรงงานก็ได้หรือจะให้โรงงานส่งมายังตัวแทนจำหน่ายในเขตใกล้ๆกับที่ สถาบันเกษตรกรตั้งอยู่ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือการเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของกลไกนะครับในการที่จะเข้าถึงส่วนประเด็นที่2นะครับสำหรับเราทราบว่าเกษตรกรหลายๆรายเนี่ยเราไม่มีเงินสดนะครับในการจะซื้อส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อผ่านช่องทางของยี่ปัวซาปัวนะครับเป็นเงินเชื่อในลักษณะนั้นก็ เกรงว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้การลดราคา ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมการค้าภายในเราจะมีการลงติดตามนะครับ ราคาเมื่อเราลดแล้วเนี่ยก็จะมีการติดตามราคาอย่างใกล้ชิดด้วย และนอกจากนั้นนะครับเราจะใช้กลไกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คณะประชุมนะครับนบขนะครับเรื่องข้าวนบขพเรื่องข้าวโพด แล้วก็นบมส เรื่องมันสำปะหลังนะครับ ในการที่จะผลักดันนะครับให้ ทางธกส.นะครับเปิดนะครับ ช่องทางหรือว่าวงเงินสินเชื่อเพิ่มเติมให้แก่กับเกษตรกรนะครับ ในการที่จะเข้าไป จับจ่ายหรือว่าไปซื้อนะครับปุ๋ยจากแหล่งที่ตัวเอง เลือกซื้อเลือกใช้อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็น3มาตรการนะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยกรมการค้าภายในร่วมกับทางสมาคมนะครับการค้าปุ๋ยนะครับ แล้วก็สถาบันเกษตรกรสหกรณ์ต่างๆนะครับ ร่วมกันคิดแล้วก็พิจารณาขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือกับเกษตรกรนะครับ ส่วนที่บอกว่า 10.6 ล้านจะไปพออะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็มองว่าเรา สนับสนุนอยู่ประมาณ 10% นะครับ เราก็ครั้งนี้เนี่ยโครงการเราเนี่ยจะยาวไปถึง 30 กันยายนนะครับ แล้วถ้าถึงตรงช่วงนั้นนะครับ การใช้นะครับมีความต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราทำงานร่วมกันใกล้ชิดกับทางสมาคมอยู่แล้วนะครับ เราก็จะขอช่วย ขอความร่วมมือในการที่จะเพิ่มนะครับจำนวนเพิ่มขึ้นไปอีก ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราติดตามสถานะสภาวะของสถานการณ์ในตลาดโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินเดีย หรือจีนนะครับ ในฐานะที่เป็นผู้ส่งออกสำคัญด้วยนะครับ เราทราบว่าตอนนี้เขาเองยังไม่อนุญาตให้ส่งออกนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่เขามีการเปลี่ยนแปลงและมีการส่งออกเพิ่มขึ้นทำให้เรามีช่องทางในการที่จะได้วัตถุดิบราคาถูกลงนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับลดราคานะครับ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ต่อไปครับ ครับแน่ๆเลยก็คือทางเว็บไซต์ของกรมการค้าภายในนะครับ www.dit.go.th นะครับผมก็นอกจากนั้นถ้าท่านคุ้นชินกับทางเกษตรจังหวัดก็ดีพาณิชย์จังหวัดก็ดีนะครับ ก็สามารถจะสอบถามได้นะครับ ก็รวมไปถึงสหกรณ์สถาบันเกษตรกร ก็สามารถจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยที่ใหญ่ๆนะครับหลักๆเนี่ยก็น่าจะมีแทบทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าต้องยอมรับว่าบางทีที่อยู่ห่างกันไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะหาช่องทางในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ เพิ่มเติมครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสมาคมการค้านะครับทั้ง4สมาคมนะครับทางสถาบันเกษตรกรนะฮะสหกรณ์นะครับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับที่ ช่วย ทำงานร่วมกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรากรมการค้าภายในก็เหมือนเป็น จักรกลหนึ่งในการที่จะพยายามเชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆนะครับ ให้มาช่วยกันดูแลพี่น้องเกษตรกรครับครับก็ทางสมาคมจะ พูดเรื่องสถานการณ์เพิ่มเติมนิดนึงครับ เชิญครับ
ครับขอบพระคุณนะ
ราคา
สำหรับสถานการณ์ขณะนี้นะครับอย่างที่ท่านอธิบดีได้พูดไปแล้วนะครับเรื่องสถานการณ์โลกก็ดี เรื่องนโยบายของจีนก็ดีเรื่องของ อินเดียก็ดีนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ต้องการปุ๋ยเคมีสำหรับไปผลิต พืชผลทางด้านการเกษตรหรือเขาก็คอยระมัดระวังที่จะ ไม่พึ่งต่างประเทศนักแล้วก็พยายามที่จะ รักษาสมดุลของการใช้ปุ๋ย ภายในประเทศของเขาก็อาจจะไม่อนุญาตหรือจะอนุญาตซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่มากแต่ในเรื่องของอินเดียนะเขาจะใช้โอกาสนี้ที่จะนำไปใช้เป็นเรื่องผลิตผลทางด้านการเกษตรเขาอย่างมากนะครับเราก็เป็น ผู้หนึ่งที่จะต้องซื้อของเหล่านี้จากตลาดโลกซึ่งขณะนี้เนี่ยผมอยากกราบเรียนว่าด้วยความร่วมมือกันนะครับกับบรรดาการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ประเทศที่สำคัญสำคัญต่างๆทางด้าน ตะวันออกกลาง แล้วก็ทางด้านยุโรปนะครับเราก็สามารถที่จะ รักษาราคาไม่ให้ ขยับมากนักโดยความร่วมมือของฝ่ายราชการด้วยนะครับกระทรวงพาณิชย์ ดังนั้นเนี่ยขณะนี้นะครับปัจจุบันนี้ ถามว่า เกษตรกรจะได้รับปุ๋ยในราคาที่เป็นธรรมแล้วก็ เพียงพอไหมผมว่าขณะนี้ยังมีเพียงพอและอยู่ในสต็อกสำหรับใช้ในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สถานการณ์โลกนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า เราก็ต้องเฝ้าดูเหมือนกัน ทีนี้การเฝ้าดูต่างๆนี้ก็ ท่านทั้งหลายก็ต้องทราบนะครับประเทศไทยเราเป็นประเทศเล็ก นะครับเราก็อาจจะมีกำลังต่อรองไม่มากนักแต่นโยบายในด้านการต่างประเทศเรานั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ทางกรมการค้าต่างประเทศก็ได้ทำหน้าที่อย่างดียิ่งแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรก็ประสานงานกันอย่างดีก็ข้อสำคัญก็คือ วันนี้เนี่ยถ้าเกษตรกรไม่สามารถจะหาที่ซื้อได้ ก็ตามที่ได้บอกนะครับมีแหล่งที่จะจำหน่ายให้หรือตั้งโรงงานหรือรวมชื่อกัน แต่ต้องเป็นเกษตรกรที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงเกษตรไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานไหนของกระทรวงเกษตรนะครับและกระทรวงพาณิชย์เราก็จะจำหน่ายให้ในราคานั้นส่วนข้างหน้าก็เป็นเรื่องที่พวกเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ จุดนี้ผมก็อยากจะกราบเรียนว่าถ้าสื่อมวลชนถามผม ผมก็คงไม่กล้าจะบอกว่าดูก็ต้อง wait and see นะครับดูตามสถานการณ์ของทั่วโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแต่เราก็เชื่อมั่นว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะความสามารถของประเทศไทยเราที่ประสาน จะกับประเทศต่างๆได้อย่างดีและขณะนี้กระทรวงพาณิชย์และประเทศไทยเราก็ทำ FTA กับประเทศต่างๆหลายประเทศด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ดีของนักธุรกิจที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เพื่อจะสามารถสานความร่วมมือและความเข้าใจและการซื้อของจากต่างประเทศได้ตามวัตถุประสงค์หรือตามความต้องการของตลาดต่อไป ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากสถานการณ์โลกจะไม่เลวร้ายไปมากกว่านี้ แต่จะเป็นเรื่องดีกับ เกษตรกรและ การทำงานของรัฐบาลครับ